สวัสดีครับ อู๋ spin nine ครับ คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับ เป็นธรรมเนียมจากทางค่าย OPPO ครับ ที่เขาจะจัดงานที่เรียกว่า OPPO Inno Day นะครับ โชว์นวัตกรรมต่างๆนะครับ ที่ OPPO เนี่ยสามารถทำได้ครับ เพื่อเตรียมต้อนรับเข้าสู่ปีหน้านะครับสำหรับไฮไลท์เด่นเลยของ OPPO Inno Day ปีนี้เนี่ยก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ นี่คือ OPPO Find N นะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกจากทาง OPPO นะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตาม OPPO Inno Day ของปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า OPPO X สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นสมาร์ทโฟนจอยืดรุ่นแรกของโลกนะครับ แต่มารอบนี้เนี่ยเขากลับมาโฟกัสกับตลาดจอพับนะครับ เพราะว่าได้รับกระแสที่ดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเปิดตัวช้ากว่าค่ายอื่นๆพอสมควร เพราะว่า OPPO ใช้เวลายาวนานถึง สี่ ปีนะครับในการพัฒนาสมาร์ทโฟนจอพับนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นรุ่นนี้นะครับ OPPO Find N ครับ ซึ่งน่าประทับใจมากครับ เพราะว่านี่เป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่ไร้รอยพับนะครับ เราจะเห็นว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าสมาร์ทโฟนจอพับได้ตัวเนี้ยรอยพับอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ OPPO เนี่ยเป็นค่ายแรกนะครับที่คิดค้นวิธีการพับจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับที่เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ นอกจากเจ้า Find N ตัวนี้นะครับ OPPO ยังมีสิ่งที่เรียกว่า MariSilicon X นะครับ เป็นชิปเซ็ต เอ็น พี ยู ตัวแรกนะครับจากทาง OPPO ที่เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ กับแว่นตาอัจฉริยะที่เรียกว่า OPPO Air Glass ครับ เรามาเริ่มจากรายละเอียดของ OPPO Find N ตัวนี้กันเลยนะครับ สมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นแรกจากทาง OPPO ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่า OPPO Find N เนี่ยทาง OPPO มีแผนที่จะวางจำหน่ายในจีนประเทศเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแผนที่จะวางตลาดนอกประเทศจีนเลยรวมถึงไทยของเราด้วยนะครับ แต่ที่ต้องเอามาให้ดูเพราะว่ามีนวัตกรรมที่โดดเด่นหลากหลายอย่างนะครับ ที่ตอนนี้มีเพียงแค่ OPPO เท่านั้นที่มีครับ เริ่มจาก Form Factor ของเขาก่อนครับ นี่ผมถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่มีขนาดค่อนข้าง compact เลยนะครับ แต่ว่าดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ เวลาเราจับถืออยู่ในมือจะรู้สึกว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่มีความแข็งแรงอย่างมากนะครับ หน้าจอด้านหน้าเต็มพื้นที่ตรงนี้เนี่ยขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้า นิ้วนะครับ จริงๆแล้วถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างเล็กแหละสำหรับจอสมาร์ทโฟนปัจจุบันนะครับ ห้าจุดสี่เก้า นิ้วเนี่ยเล็กขนาดไหนผมเทียบให้ดูนะครับว่าเออมันพอๆกับ iPhone mini เลยนะครับเนี่ยมาวางข้างๆเนี่ยเหมือนกับขนาดหน้าจอใกล้เคียงกันมากพอๆกันเลยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่า iPhone mini หน้าจอเล็กเนี่ยก็คือประมาณเดียวกันนะครับ จะได้นึกภาพออกนะครับว่า OPPO Find N เนี่ยหน้าจอประมาณไหนไซส์เครื่องประมาณไหนนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาออกแบบมาให้มันแทบจะสมมาตรกันทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนจอพับที่เราเคยเห็นในตลาดก่อนหน้านี้มันจะมีช่องว่างในการพับที่เราสามารถมองลอดเข้าไปได้ แต่เครื่องเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะครับ OPPO เนี่ยออกแบบมาได้เนียนสนิทแนบสนิทมากนะครับ แล้วก็สองเส้นนะครับสองส่วนของหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะพับแล้วเป็นเส้นขนานกันเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเส้นเอียงเข้าหากันนะครับ อันนี้พับแล้วเนียนขนานกัน มองไม่เห็นช่องว่างระหว่างหน้าจอนะครับ และเราสามารถตั้งมันกับพื้นโต๊ะได้ทุกด้านนะครับ ทุกด้านที่ผมบอกก็คือด้านนี้ก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็ตั้งได้นะครับ กับหัวก็ตั้งได้ จะตั้งด้านนี้ก็ตั้งได้ คือตั้งได้ทุกด้านเลยนะครับ เขาออกแบบมาได้สมมาตรจริงๆนะครับรอบนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ความหนาก็พอๆกับสมาร์ทโฟนปกติ สอง เครื่องนะครับ เอามาต่อกันนะครับ ออกแบบได้สวยงามเลยนะครับ บริเวณขอบของรอยพับตรงนี้เนี่ยจะเขียนเลยว่า Design for Find นะครับ ซึ่ง Find ตัวนี้เนี่ยก็คือชื่อซีรีส์ตัวท็อปสุดของสมาร์ทโฟน OPPO นั่นเองครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นผิวด้านๆหน่อยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโมดูลกล้องหลักนะครับ ซึ่งมี สาม ตัวเลยครับเขายกโมดูลกล้องที่ใช้อยู่ใน OPPO Find เอ็กซ์ สาม Pro ห้า จี นะครับ ก็คือเป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ มาอยู่ในนี้ แล้วก็มีทั้งเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ tele ด้วยนะครับ พร้อมกับชื่อรุ่น Find N นะครับ ฝังอยู่บริเวณนี้ครับ ดูจากภายนอกของ Find N เนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้กางหน้าจอออกมา ก็เรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือหลังจากที่เรากางหน้าจอออกมาครับ OPPO เนี่ยได้พัฒนาวิธีการพับหน้าจอแบบใหม่นะครับ นี่คือสมาร์ทโฟนพับได้ที่ไร้รอยพับนะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่พับได้เนี่ยก็จะเกิดรอยพับให้เราเห็นทั้งนั้นแหละครับ เอากระดาษมาพับ เอาผ้ามาพับ เราก็จะเห็นเป็นรอยนะครับ ที่มันเกิดขึ้นจากการพับขึ้นมาอยู่แล้วนะครับทำไมหน้าจอที่พับได้ตัวนี้ถึงแทบจะไม่เห็นรอยพับเลยนะครับ OPPO บอกว่าเห็นได้ชัดเจนน้อยกว่าสมาร์ทโฟนจอพับได้ในตลาดเนี่ยถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าต้องมาสังเกตต้องมาดูใกล้จริงๆ หรือว่าต้องเอานิ้วลูบอย่างละเอียดจริงๆ หรือว่าสะท้อนกับไฟหนักๆจริงๆ ถึงจะเห็นรอยพับจางๆ เท่านั้นเองนะครับ ขออธิบายอย่างนี้ครับ ทาง OPPO เนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้พับไปตรงๆนะครับถ้าเกิดจะให้อธิบายให้เห็นภาพมากขึ้น ผมขออนุญาตเอากระดาษมาพับให้ดูครับ ปกติแล้ววิธีการพับหน้าจอที่เกิดขึ้นเนี่ยในตลาดของสมาร์ทโฟนปัจจุบันนะครับ ถ้าสมมติว่ากระดาษแผ่นนี้คือหน้าจอนะครับ เขาพับเนี่ย อ่ะพับหน้าจอไปตรงๆเนี่ยแน่นอนนะครับว่ากางออกมาเราจะเห็นรอยพับเกิดขึ้นนะครับ ที่แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้เราคุ้นเคยกันดีนะครับ OPPO บอกว่าเขาไม่ได้พับแบบนี้ครับ OPPO เนี่ยเขาพับแบบนี้ครับคุณผู้ชมเขาพับ แค่นี้ แล้วก็ทิ้งให้บริเวณด้านล่างที่ต้องพับเนี่ยเป็นลักษณะที่ยังโค้งอยู่นะครับ ในลักษณะของหยดน้ำอย่างนี้ครับ เวลาเรากางมันออกมา เราก็จะ ไม่เห็นรอยพับของมันนะครับ เพราะว่ามันหลีกเลี่ยงส่วนที่มันจะต้องพับหนักๆออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ ผมหยิบมาให้ดูครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยมันพับในลักษณะนั้นได้ยังไงครับ เวลาที่มันพับออกมา จังหวะที่พับมาใกล้สุดเนี่ย ถ้าเกิดเราสังเกตหน้าจอเนี่ยมันจะมีส่วนที่เว้าลงมาคล้ายๆกับหน้าตาของหยดน้ำตรงนั้นเลย ทำให้เกิดช่องว่างเกิดขึ้น หรือว่าเกิดความโค้งขึ้นนะครับ ในส่วนที่หน้าจอเนี่ยพับออกมา ปล่อยให้เป็นช่องว่างเอาไว้นะครับ กางออกมาเนี่ยเราก็เลยจะไม่เห็นรอยพับที่อยู่กึ่งกลางนะครับ ปล่อยให้เป็นช่องว่างขนาดไหนครับ ผมลองเอาเนี่ยอันนี้เป็นหลอดพลาสติกนะครับ วางอยู่ในนี้เลย เราสามารถที่จะพับตัวเครื่องเนี่ยไปได้เลย เพราะมันมีช่องว่างมากพอให้หลอดพลาสติกเนี่ยอยู่ในนั้นได้นะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ของทาง OPPO นะครับที่เขาออกแบบมาครับว่าตรงกลางเนี่ยพอมันเว้าเป็นหน้าจอไว้นะครับก็หลีกเลี่ยงรอยพับที่อาจจะเกิดขึ้นบนหน้าจอได้ สิ่งนี้เนี่ยไม่ได้ทำขึ้นง่ายๆนะครับ ทาง OPPO บอกว่าเขาใช้ชิ้นส่วนต่างๆ mechanic ต่างๆเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ชิ้นบริเวณ mechanic ของการพับตรงนี้นะครับเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์นี้ขึ้นได้ครับไหนๆกระดาษก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ OPPO เนี่ยสามารถที่จะทำให้สมาร์ทโฟนเนี่ยเวลาพับเสร็จแล้วนะครับมันแนบสนิทแทบจะไม่เหลือช่องว่างครับ ตรงนี้ป้องกันในเรื่องของฝุ่นได้เป็นอย่างดี รวมถึงตัวโครงสร้างเองก็มีความแข็งแรงด้วยนะครับ ก็เลยอยากโชว์ให้ดูครับว่ามันไม่มีช่องว่างขนาดไหนครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวเครื่องเนี่ยหนีบกับกระดาษ เอ สี่ อย่างนี้ให้ดูนะครับ และมันแน่นพอที่เราจะยกทั้งเครื่องได้เนี่ยด้วยกระดาษเท่านั้นเองนะครับ ไม่ไหลลงมาไม่ตกลงมานะครับ จะยกด้านนี้ก็ได้ครับ นี่คือความแน่นนะครับ ความแข็งแรงนะครับของ การพับหน้าจอของ OPPO Find N นะก็สมกับที่ OPPO บอกนะครับว่าเขาพัฒนามานานถึง สี่ ปีนะครับ หน้าจอด้านในที่เราเห็นเนี่ยทาง OPPO เนี่ยให้ชื่อว่า Serene Display นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย layer ต่างๆ มากถึง สิบสอง ชั้นนะครับ ก็จะมีกระจกบางๆ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับทำมาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงของหน้าจอตัวนี้ แต่ยังคงได้ความยืดหยุ่นอยู่ด้วยนะครับ แถมสเปคของหน้าจอเองก็ไม่ธรรมดานะครับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นั่นก็คือเราสามารถใช้งานตามมาตรฐานสมาร์ทโฟนปัจจุบันได้เลยนะครับ และการออกแบบเครื่องของเขาเนี่ยให้มีความ compact แบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้แคบนะครับ เพราะตัวเครื่องค่อนข้างกว้างเนี่ยพอกางออกมาปุ๊บจะเห็นเลยนะครับว่าสัดส่วนของหน้าจอเนี่ยบริเวณแนวนอนเนี่ยเยอะกว่าแนวตั้งในทันทีเลย นั่นหมายความว่าทันทีที่เรากางหน้าจอมาเนี่ยเราพร้อมที่จะรับชมคอนเทนต์ในแนวนอนได้ โดยที่ไม่ต้องมาตะแคงเครื่องทีหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาคิดถึงเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันมาด้วยครับว่าถ้าเกิดเราต้องการรับชมคอนเทนต์แบบ wide screen แบบจอกว้างเนี่ยกางหน้าจอมาปุ๊บมันพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องมาพลิกหน้าจออีกที ในขณะที่ถ้าเกิดเราอยากใช้งานแบบแนวตั้งเนี่ยพับหน้าจอกลับมาปุ๊บก็สามารถใช้งานในรูปแบบของสมาร์ทโฟนปกติได้ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่สะดวกสบายแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเขาทำออกมาขายจริงๆ หน้าจอด้านในเนี่ยเวลาเรากางออกมาแล้วเนี่ยจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับซึ่งก็จะมีประโยชน์ทั้งในแง่ของถ้าเกิดเราต้องการรับชมคอนเทนต์แบบเต็มจออย่างนี้นะครับรวมถึงการทำ multitasking นะครับที่วิธีการทำเนี่ยเท่มากเลยถ้าเกิดเราต้องการแบ่งหน้าจอนี้ออกเป็นสองส่วนนะครับให้เราใช้สองนิ้วนะครับลากจากด้านบนลงมาครับจะเหมือนกับกำลังผ่าหน้าจอครับ ลากลงมาสุดปุ๊บก็จะทำการแยกจอซ้ายขวานะครับแล้วเราก็เปิดอีกแอปหนึ่งควบคู่กันไปได้ด้วยก็สามารถทำงานในรูปแบบของ multitasking ได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราต้องการใช้งานแอปอะไรคู่กับแอปอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้รีวิวอย่างละเอียดนะครับว่ากล้องถ่ายรูปได้สวยงามแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเราได้เน้นกันไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่เป็น innovation ที่ OPPO เนี่ยได้พัฒนาขึ้นมาเป็นรายแรกของตลาดโลกนะครับก็น่าจะทำให้ตลาด Foldable เนี่ยคึกคักไม่น้อยเลยนะครับในปีหน้าครับส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่า OPPO เอาจริงนะครับถ้าเกิดเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำนวัตกรรมกับอะไรแล้วอย่างรอบนี้เนี่ยเอาให้เห็นชัดๆกันไปเลยว่าถ้าเกิดจะทำสมาร์ทโฟนจอพับได้เนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้เลยนะรุ่นที่พร้อมจะวางขายพร้อมกันในตลาดโลกทั่วโลกเลยอาจจะไม่ใช่ OPPO Find N ก็ได้อาจจะเป็นรุ่นที่ถูกเอาไปปรับปรุงให้เจ๋งกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราอาจจะได้พบเจอกันในปี สองพันยี่สิบสอง ครับความแข็งแรงทุกอย่างเนี่ยโหมันถูกพิสูจมาแล้วนะครับถ้าเกิดใครได้สัมผัสเครื่องนี้อยู่ในมือเนี่ยจะรับรู้ได้เลยว่าทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆคือไม่ได้ทำมาเพื่อแค่โชว์ในงาน OPPO Inno Day นะครับผมได้ทดลองค่อนข้างโหดกับเขาเหมือนกันนะครับก็อืม firm ดีนะครับให้ความแข็งแรงที่ให้ความมั่นใจกับเราได้ครับ OPPO เคลมว่าตัวนี้เนี่ยสามารถพับเข้าออกได้มากกว่า สองแสน ครั้งนะครับหรือว่าใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ ห้า ปีครึ่งถ้าเกิดเราพับทุกวันวันละหลายๆครั้งครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ OPPO Find N ตัวนี้วางขายจริงที่ประเทศจีนนะครับสเปคที่เขาวางขายนะครับก็ใช้ ซี พี ยู ตัวท็อปเลยนะครับ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี ครับ RAM สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะครับรองรับการชาร์จเร็ว SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์ครับชาร์จ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สามสิบ นาที และเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใน เจ็ดสิบ นาทีครับรองรับการชาร์จไร้สาย OPPO Air VOOC ที่ สิบห้า วัตต์นะครับมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power นะครับลำโพงคู่รองรับ Dolby Atmos ครับราคาที่วางจำหน่ายในจีนอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับซึ่งถ้าเกิด convert มาเป็นเงินไทยตรงๆเนี่ยถือว่าราคาดีมากนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆเท่านั้นเองครับ นอกจาก OPPO Find N นะครับอีกไฮไลท์ที่น่าสนใจครับที่ OPPO หยิบมาเปิดตัวในงาน OPPO Inno Day ของปีนี้นะครับก็คือ OPPO เนี่ยได้หันมาพัฒนาชิปที่เรียกว่า เอ็น พี ยู ของตัวเองนะครับอย่าง MariSilicon X นะครับที่นำความเชี่ยวชาญในการพัฒนาเทคโนโลยีถ่ายภาพของ OPPO เนี่ยที่มีมานานกว่า สิบ ปีนะครับมาพัฒนาสิ่งเรียกว่า Image Processor โดยเฉพาะเลยครับ OPPO เนี่ยเชื่อว่าการประมวลผลภาพหรือว่าตัวชิปเนี่ยจะช่วยปลดล็อกความสามารถของกล้องได้ด้วยนะครับก็คือมันไม่ใช่แค่มีฮาร์ดแวร์ที่ดีเพียงอย่างเดียวแต่ว่าชิปที่มาประมวลผลภาพที่ถ่ายจากกล้องเนี่ยจะต้องมีคุณภาพสูงด้วยเพื่อที่ให้ภาพที่เกิดความประทับใจให้กับผู้ใช้งานครับโดยเฉพาะการประมวลผลภาพระดับ โฟร์ เค เอ ไอ Night Video ให้มีความสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยจะต้องพึ่งพาพลังการประมวลผลอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ MariSilicon X นะครับที่เปิดตัวเนี่ยพัฒนาขึ้นบนสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตรแบบรวมชิปครับซึ่ง เอ็น พี ยู แบบรวมชิปนี้นะครับก็จะมีการรวมตัว Image Processor นะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันรวมถึง Multi Tier Memory ขั้นสูงด้วยนะครับทำให้พลังการประมวลผลเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดหรือว่ามีคอขวดที่บริเวณหน่วยความจำครับสามารถส่งผ่านข้อมูลหรือว่าแบนด์วิดต์ได้สูงถึง แปดจุดห้า กิกะไบต์ต่อวินาทีครับรวมๆแล้วเนี่ยพอมีชิปตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้งาน เอ ไอ Noise Reduction บนวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค ได้เร็วกว่าที่ OPPO Find เอ็กซ์ สาม Pro ห้า จี ทำได้ในปัจจุบันเนี่ยถึง ยี่สิบ เท่าตัวครับ แต่ว่าใช้พลังงานน้อยลงถึงครึ่งหนึ่งนะครับ และสามารถบันทึกภาพที่มีช่วง dynamic สูงกว่า Find เอ็กซ์ สาม ได้ถึง สี่ เท่าตัวครับ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเซ็นเซอร์รับแสง อาร์ จี บี ดับเบิลยู นะครับ ที่ได้แยก อาร์ จี บี และ W ออกจากกัน แล้วค่อยนำมารวมกันนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยมีสี ส่วนพื้นผิวก็มีรายละเอียดที่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานวิดีโอที่มีความละเอียดสูงจะเห็นผลชัดเจนมากๆครับมีการปลดล็อกข้อจำกัดในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ด้วย RAW Domain นะครับ ทำให้เราสามารถบันทึกวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค ยี่สิบ บิต RAW ได้ด้วย เอ ไอ และ Ultra เอช ดี อาร์ และทำให้เราสามารถนำมาปรับแต่งได้โดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดครับ MariSilicon X นะครับ จะถูกนำมาใช้งานครั้งแรกกับสมาร์ทโฟน OPPO Find X ที่จะเปิดตัวใหม่ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าเราน่าจะได้เห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดจาก Find เอ็กซ์ สาม Pro ตัวปัจจุบันอย่างมากเลยครับ พร้อมกันนี้นะครับทาง OPPO เนี่ยยังได้เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะที่เรียกว่า Air Glass นะครับที่ทาง OPPO เนี่ยมองว่าเป็น เอ อาร์ หรือว่า Assisted Reality ครับในลักษณะของจอแสดงผลที่สามารถเห็นรายละเอียดต่างๆได้โดยที่เราไม่ต้องใช้มือนะครับเป็นทางเลือกนะครับที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยจะสามารถเข้าถึงประสบการณ์ Augmented Reality ได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนักเลยนะครับ Air Glass ตัวนี้ออกแบบมาให้เหมือนกับเป็นหน้าจอที่สามครับโดยที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปีกจักจั่นนะครับตัวโมดูลของ Air Glass เนี่ยมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สามสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับยึดติดกับขาแว่นด้วยแม่เหล็กครับทำให้เราสามารถหยิบมาสวมใส่ใช้งานในเวลาที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับตัวมันเองเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีโปรเจคเตอร์ขนาดจิ๋วนะครับฉายแสงออกมาที่เลนส์แบบ Diffractive Waveguide ครับทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความคมชัดแล้วก็แสดงผลได้ชัดเจนทั้งในที่สว่างจ้าแล้วก็ในที่มืดครับความสามารถของ Air Glass ในช่วงแรกนะครับจะสามารถใช้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของ OPPO หรือว่านาฬิกาสมาร์ทวอชของ OPPO ได้โดยตรงเลยนะครับสามารถแสดงผลข้อมูลการแจ้งเตือน notification ต่างๆนะครับปฏิทินตารางนัดหมายของเรารวมถึงการนำทางหรือว่าสามารถใช้เป็น teleprompter สำหรับงานพิธีกรต่างๆรวมถึงเป็นเครื่องแปลคำพูดและก็แสดงข้อความบนหน้าจอได้นะครับโดยที่ภาษาที่รองรับก็จะเริ่มที่จีนแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นอังกฤษก่อนครับเทคโนโลยีของ Air Glass เนี่ยถือว่าเป็น Assisted Reality นะครับหรือว่าเป็นตัวช่วยให้เราสามารถเข้าถึงประสบการณ์ เอ อาร์ ได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็จะยังเน้นเรื่องของการบอก notification ต่างๆกับเราอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีการขยายนะครับเพื่อรองรับการใช้งานสิ่งอื่นๆด้วยในอนาคตครับทาง OPPO วางแผนที่จะวางขายตัว Air Glass จริงในประเทศจีนก่อนนะครับในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับและนี่ก็คือไฮไลท์หลักๆนะครับที่ทาง OPPO เนี่ยได้เปิดตัวในงาน OPPO Inno Day สอง พันยี่สิบเอ็ด ของปีนี้ครับ ส่งสัญญาณชัดเจนว่าตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคึกคักอย่างแน่นอน สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่หลายคนคิดว่าโหเราน่าจะมาถึงทางตันแล้วนะ น่าจะถึงแบบว่าสุดแล้วล่ะ สมาร์ทโฟนไม่น่าจะแบบเก่งอะไรไปกว่านี้ได้แล้วนะครับ ฟังงานนี้จบเนี่ยน่าจะต้องคิดใหม่กันนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกหลายอย่างรอเราอยู่นะครับ ยังมีความเป็นไปได้อีกหลายอย่างมากๆนะครับในการที่เราจะรับชมคอนเทนต์หรือว่าได้ device ในรูปแบบใหม่ๆ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็เรียกว่าต้องรอติดตามจริงๆนะครับว่า สองพันยี่สิบสอง ทาง OPPO เนี่ยจะเปิดตัวสินค้าอะไรออกมาให้เราตื่นเต้นกัน ให้เราได้จับจองเป็นเจ้าของกันครับ ผมอุส spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ